มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน เย้ ได้เล่นเป็นคนแรกทอยลูกเต๋าเลย มาเล่นไลน์เกมเศรษฐี สร้างแลนด์มาร์ค สร้างแลนด์มาร์คแลนด์มาร์ค Double 12 สร้างแลนด์มาร์ค ตาฉันแล้ว 10 สร้างแลนด์มาร์ค สร้างแลนด์มาร์ค Double 12 สร้างแลนด์มาร์ค เสี่ยงดวง มาถึง Bad Robot Double 2 สร้างแลนด์มาร์ค Double 2 สร้างแลนด์มาร์ค 5ฮ่าฮ่าฮ่าฉันคือสุดยอดนักลงทุน
อืม อืม เป็นผู้หญิงนอนดี
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน ได้เล่นเป็นคนที่สาม มาเล่นไลน์เกมเศรษฐี 2สร้างแลนด์มาร์ค 4 12มาถึงแฟลตโรบอท 12ตกพื้นที่พิเศษ ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค 12สร้างแลนด์มาร์ค สร้างแลนด์มาร์ค ตาฉันแล้ว 8 2
Double.
2
ได้ยึดพื้นที่แล้ว
สร้างแลนด์มาร์ค 7 5สร้างแลนด์มาร์ค ตาฉันแล้ว 12 ตาฉันแล้ว Double 2สร้างแลนด์มาร์ค สร้างแลนด์มาร์ค ตาฉันแล้ว Double 10หยุดพักก่อนนะ สร้างแลนด์มาร์ค Double 2สร้างแลนด์มาร์ค สร้างแลนด์มาร์ค ใช้การ์ดป้องกันนะ ไม่นะ Double 2ใช้การ์ดป้องกันนะใช้การ์ดป้องกัน สร้างแลนด์มาร์ค 3ไม่นะ ว้าวดวงไม่ดีเลยวันนี้ โหยเกือบชนะแล้วเชียว มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน ได้เล่นเป็นคนที่สอง มาเล่นไลน์เกมเศรษฐี
ต้นย่อที่ต่อไง ย่อไว้ที่ตรงนี้ ไม่
Double 10สร้างแลนด์มาร์ค สร้างแลนด์มาร์ค Double 2สร้างแลนด์มาร์ค สร้างแลนด์มาร์ค 4สร้างแลนด์มาร์ค 11
ไอ้เขียวไอ้คิปเปอร์
มาถึงการ์ด robot Double 2สร้างแลนด์มาร์ค ตาฉันแล้ว Double 12เสี่ยงดวง ตาฉันแล้ว สร้างแลนด์มาร์ค 5สร้างแลนด์มาร์ค สร้างแลนด์มาร์ค Double 4 Double 2 4สร้างแลนด์มาร์ค Double 2สร้างแลนด์มาร์ค Double 2 Double 2สร้างแลนด์มาร์ค ฮ่าฮ่าฮ่าฉันคือสุดยอดนักลงทุน สร้างแลนด์มาร์ค